เพราะว่าปัญหาหลักๆคือพุงปิ้นค่ะ
พุงปิ้นค่ะ
ผลลัพธ์ก็คล้ายๆกับการดูดไขมัน แต่ว่าไม่ได้มีการแบบผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอะไรแบบเนี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชลัทธรเอกเบญจพลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเนท อายุ 28 ปีค่ะ ทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เพราะว่าปัญหาหลักๆคือพุงปิ้นค่ะ
พุงปิ้นค่ะ
พุงมันปิ้น แล้วก็เวลาใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกอึดอัดบริเวณแบบหน้าท้องอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าส่วนนี้แหละน่าจะเป็นส่วนที่เรารู้สึกมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นไขมันดื้อของเราน่าจะอยู่ตรงนี้ ก็มีการหาข้อมูลมาบ้างค่ะว่ามันเป็นการใช้ความเย็นในการทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยมันตายไป แล้วก็ผลลัพธ์ก็คล้ายๆกับการดูดไขมัน แต่ว่าไม่ได้มีการแบบผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่หน้าของจริงๆเนี่ยดูดิ จุดที่มาดู Coolsculpting อะค่ะ ก็คือเป็นจุดที่คือออกกำลังกายเยอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ได้สักทีอะออกกำลังกายมันก็อยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย หาตัวช่วยพยายามหาตัวช่วยว่ามีอะไรที่จะมาแบบมาช่วยเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็น ad พงศักดิ์แบบเยอะมาก คือสีฟ้าเนี่ยติดตาสีฟ้าเนี้ยค่ะ ก็เลยลองมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าฟิตเนสแล้วก็เข้าคลาสอะไรพวกนี้ค่ะ คือโดยรวมก็รู้สึกว่าอย่างแรกคือสุขภาพดีขึ้น แต่ว่าผอมลงไหมก็ประมาณนึงหน้าท้องก็ยังอยู่ค่ะ แล้วก็ส่วนที่เราแบบกังวลก็ที่สุดก็คือหน้าท้องเนี่ยมันลดยาก แล้วก็เราออกกำลังกายเราก็รู้ว่าส่วนเนี้ยมันเล่นยาก เล่นยังไงมันก็ไม่ออกไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นตัวช่วย แบบเพื่อมาเสริมกับการออกกำลังกายของเราให้แบบผลลัพธ์มันออกมาแบบ ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับความคาดหวัง กับการทำ Coolsculpting กับ Pongsak Clinic ในครั้งนี้นะคะ ก็มีความคาดหวังว่า หน้าท้องเนี่ยน่าจะกลับมาแบนนะคะ แล้วก็ สามารถใส่ชุดไหนก็ได้นะคะ แบบตามที่เราอยากจะใส่เลย แล้วก็นั่งแล้วก็พุงไม่ปิ้นค่ะ โอเคค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเรามาดูเนททำ Coolsculpting กับ Pongsak Clinic กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ รู้สึกแบบ ชิลมาก สามารถแบบทำอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเล่นมือถือดูทีวีทานน้ำอะไรได้หมดเลย ก็คือรู้สึกเหมือนกับไขมันก้อนไขมันของเราเนี่ยค่ะ มันโดนเครื่องอะดูดเข้าไป แล้วก็แบบ มีความเย็นๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเจ็บหรือว่าไม่รู้สึกอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกชิลๆค่ะ สบายมากเลย ค่ะ ถ้าหลังจากนี้ก็คือมีส่วนไหนที่ติดขัดไม่ว่าจะเป็นแบบด้านขาหรือว่าแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะกลับมาหาพี่เขารู้สึกประทับใจ Pongsak Clinic มากเลยค่ะ ค่ะสำหรับความรู้สึกหลังทำในวันนี้นะคะก็มีความรู้สึกเย็นๆค่ะแล้วก็มีความชาๆอยู่นิดนึงนะคะแล้วก็มีความตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นสำหรับ ผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับหุ่นของเราอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลมันจะออกมาเป็นอย่างที่เรา หวังไว้ไหมนะคะสุดท้ายเนี่ยก็อยากจะขอบคุณโครงการนะคะ Bring Back Your Best You นะคะร่วมกับ Pongsak Clinic นะคะให้เนทได้มีโอกาสมาทำ Coolsculpting ในวันนี้นะคะ โดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าคลินิกเนี่ยมีบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะแล้วก็มีความสะอาดพนักงานเนี่ยมีความ เป็น professional นะคะแล้วก็ให้บริการอย่างประทับใจมากเลยค่ะฝากติดตามผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับเนทภายใน3เดือนหน้าด้วยนะคะ